สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ 0640362885 นะครับวันนี้ผมอยู่ จังหวัดหนองบัวอำเภอโนนสังนะครับผม มารับซื้อหนูนะครับลูกฟาร์มนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศก่อนที่จะไปชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับ เจ้าของฟาร์ม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ดีครับผม
ชื่ออะไรครับคุณพ่อ
ก็สุนทรครับสุนทรพลเสนาครับ
คุณพ่อสุนทร
ครับ
นะครับโอเคครับวันนี้นะครับ คุณพ่อคุณหนูนะครับ หนูลงไว้นะครับ10 บ่อเนาะนะฮะก็มารับเป็นรอบที่2ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับการจับหนูกันเลยนะครับ มา พ่อจับ วันนี้ก็ช่วงนี้นะครับก็จะนะครับ รับซื้อนะครับหนูช่วยเกษตรกรนะครับทุกท่านนะครับที่ นะครับอยากจะจำหน่ายหนูนะครับผมหนูเนื้อนะครับหนูชำแหละ ก็ได้นะครับผมนะฮะก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับหรือนะครับ add ไลน์มาเบอร์ 0640362885 นะครับเข้ามาสอบถามกันได้เนาะนะครับ ช่วยนะครับชุมชนช่วยเกษตรกรครับให้มีอาชีพให้มีรายได้นะครับ เลี้ยงครอบครัวด้วยครับพี่น้องโอ้ยนะฮะ ไปหลายหม่องนะครับลิ้นพันนะครับ โอเคมาเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เอ้าเมื่อกี้วัว มันจะถ่ายวัว มันยืนมาสวัสดีอยู่นี่เมื่อกี้ <laughs> พอจะถ่ายเอ้าเดินไปหุ่นละ
อันนี้หนูคุณพ่อขุนไว้นะครับโอเคได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวผู้ โอ้โห ไม่มี ปล่อยไปยังไงล่ะปล่อยไป ปล่อยไปค่อยๆ โอเค พ่อทำอย่างนี้นะครับพ่อทำ มา พ่อจับ
ดูในนี้ตัวเล็กก็พอเนาะพอเอามาใส่กรงแล้วตัวใหญ่
รุ่นนี้ใช้ได้ครับพอดีเลย
ดี อือ
คุณพ่อเลี้ยงหนูเป็นยังไงครับความรู้สึก
ก็ สะดวกสบายมีความสุขดีครับ
อยู่กับเขาใช่ไหมฮะ
ครับอยู่
เราไม่ต้องอะไรมากมาย
เช้าเย็นก็มาผ่อนคลาย
ครับ ดูหนูเนาะ
ครับ
ผ่อนคลายชีวิต slow life สำหรับเกษตรกรบ้านเราเนาะ ไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับสำหรับการ เลี้ยงหนูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบพ่อเลี้ยงหนูเนี่ยครับ กับเลี้ยงอย่างอื่นนะพ่อ
ไปไหนละ เออวิ่งเข้าบ้าน
ไปอีกแล้วครับท่าน เลี้ยงหนูกับเลี้ยงอย่างอื่นนะครับ เป็นยังไงเลี้ยงหนู ง่ายหรือว่ายากครับ
เลี้ยงหนูง่ายครับง่ายง่ายไม่จุกจิกครับ ก็อยู่ในกรงมันเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่มีปัญหามาก
ไม่มีปัญหา
ครับ
ไม่ร้องเหมือนหมูเนาะถ้าหมูหิวข้าวนี่เอาโหเอาแล้ว
ครับ ไม่ร้องไม่เหม็น
ครับ โอเคปิดเลย
อันนี้คิด
ผม
นี่
เอา พอไหมเนี่ย
พออีกคู่นึงพออยู่
อะไรเพื่อ
เอาเออเอา
เดี๋ยว
เอาอีกสัก 3ตัวไป
อีกสองเออสองสามตัว
ไม่ถ้าเยอะไปมันจะกัด มันจะทับกันตาย ออกมาที่ลูกมันพอไหมเนี่ย อาหารหลักพ่อให้อะไรบ้างครับผม
อะไรก็มีอาหารหมูเบอร์2
ครับ
มีข้าวเปลือก
อ่า
แล้วก็หัวมันสำปะหลังครับ
ครับ
อืม
บางวันก็มีอ้อย
อืม
พวกข้าวโพด
อ่ะ ก็จะจับไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านใดนะครับที่นะครับ สนใจนะครับเลี้ยงหนูเนาะนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ 064-036-2885 เบอร์โทรกันเข้ามาได้เนาะนะครับผม ท่านใดคิดจะขายหนูเนาะ ผมก็รับซื้อช่วยเกษตรกรเนาะนะครับผมให้มี รายได้นะครับเลี้ยงครอบครัวนะครับผม วันนี้ชิวๆครับวันนี้เดี๋ยวจะ วันนี้น่าจะไลฟ์สดประมาณ3จุดเช่นเดิมนะครับ3จุดเช่นเดิมนะครับ เลยครับ ถ้าเหลือตัวเดียวมีปัญหาเลยครับ จับยาก นี่ ปิดเลย เห็นคุณอามว่าจะมาอยู่ไม่เห็นมา กง เดี๋ยวมาเลือกดูสิ
นี่เด็ก
ผมข้ามเขามาตอนนี้มันมีเขา เลี้ยงหมูป่าเลี้ยงอะไรเนาะ โอเคมา ก็ผมไม่ได้แค่นี้แหละมั้ง แล้วก็ตัวเมียเนาะ ตัวเมียสอง จะลงอย่างเดียว
ไปอยู่ข้างในก็จะกัด
จะกัดกัน ล็อกไปเลย ร้อน ลองเอาตัวเมียมาลงเนาะ ก็ มา โอเคครับผมสุดท้ายเนาะพ่อเนาะนะฮะ สุดท้ายนะครับถ้าท่านใดนะครับผมนะเลี้ยงหนูอยู่แล้วนะครับ อยากจะให้ผมไปช่วยนะครับ ก็คือเพจผมนะครับช่วย เขาเรียกว่าเน้นช่วยเกษตรกรเนาะนะครับผมหรือว่าท่านใดอยากมาเป็นทีมงานนะฮะอยากมาร่วมธุรกิจกันก็ inbox มาได้นะครับที่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line TikTok YouTube เงี้ย ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับผม หรือจะโทรมาเบอร์ 0640362885 นะครับหรือจะ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ 0640362885 นะครับ add มาได้ทั้งตัวนี้เลยครับ ขึ้นหมดนะครับพิมพ์เข้าไปนะครับติดตามใน YouTube ก็ได้นะครับ Facebook ก็ได้ 0640362885 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับฟาร์มนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวนะครับจะไปไลฟ์สดอยู่หนองคายอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ